ฮัลโหลกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่อง Daniel เหมือนเดิมนะฮะคือคลิปนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าคลิปก่อนหน้านี้มันลิงก์ไม่เสียนะครับคือลิงก์ Texture Pack ตัวนี้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้แล้วกันตัวนี้นะครับคือมันลิงก์มันใช้งานไม่ได้หรือว่ากดดาวน์โหลดไม่ได้นะครับคือมีน้องคนหนึ่งมาแจ้งผมนะก็ก็เลยเอาลิงก์ใหม่มาให้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ตัวใหม่ไว้ให้ใต้คลิปนี้คือเป็น Texture Pack ตัวเดียวกันกับคลิปก่อนหน้านี้เลยนะครับก็สามารถไปดูรีวิวได้ในลิงก์ใต้คลิปอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับโอเคมาบอกแค่นี้แหละเผื่อคนอยากได้นะคือแบบก็น่าจะมีคนอยากได้แหละมันผมโดยรวมมันก็ดูสวยแหละอืมคือมันดูดีอะมันสวยอะแค่นั้นแหละมาแค่นี้แหละไว้เจอกัน part หน้าผมบ๊ายบายเป็นลงคลิปอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันเยอะๆจะได้มีตังค์เข้าบัญชี <laughs> โอเคไว้เจอกัน part หน้าผมบ๊ายบายเดี๋ยวก่อนเหลือขั้นตอนการดาวน์โหลดนะครับโอเคผมจะมาสอนดาวน์โหลดด้วยแล้วกันนะครับคือแบบเผื่อใครบางคนที่ยังโหลดไม่เป็นนะครับแต่ตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งคือไม่แตกไฟล์แจ๋วเลยเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับกดที่ตัวนี้นะครับเห็นไหมไอ้ตรงนี้นะไอ้สองอันเนี่ยอันไหนอันหนึ่งก็ได้นะแต่ว่าเอาข้างบนนั่นแหละแต่มันก็เหมือนกันป่าวะคล้ายๆกันแล้วกันเนาะอืมโอเคกดเข้าไปฮะแล้วก็รอข้างล่างเอ่อค้างไม่ใช่กดกากบาทออกโอเคฮะแล้วก็รอครับสิบสี่วินาทีนะครับเพื่อที่จะดาวน์โหลดรอฮะรอแป๊บนึงเนาะสองหนึ่งแล้วเราก็กดดาวน์โหลดไปเลยแล้วมันจะขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็กดดาวน์โหลดอีกทีหนึ่งแค่นี้ครับเสร็จแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมาแจกอะไรอีกอย่าลืมกดติดตามไว้ก่อนด้วยนะครับกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันเยอะๆจะได้แบ่งปันกันนะอะไรวะเนี่ยโอเคครับไว้เจอกันวันหน้าผมบ๊ายบาย